ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมเช่นเคยนะครับตอนนี้เราก็อยู่ในเว็บของ 22WIN ท่านผู้ชมนะหรือ 22 วินนั่นเองมาวันนี้ 23K โดยประมาณท่านผู้ชมปัดลงแล้วกันท่านผู้ชมนะ ละครับวันนี้ก็ Wild West Gold ลูกรักกันไปนะเหมือนเดิมชมไม่มีวายไม่มีดาวตายอย่างเดียวท่านผู้ชมนะก็ใช้วิญญาณในการรับชมนะการเล่นมีได้มีเสียทุกเว็บทุกค่ายท่านผู้ชมเลือกเว็บเด็ดๆนะ เว็บเด็ดๆของผมนี่คือแบบเว็บมันคงมา ผมซื้อ 2,400 เลยวันนี้จัดไป มาฝากช่องด้วยนะครับ R Channel นะครับ R Channel คูณ1111มาครับผม 2,400 นะเอาดาวมาหรือเปล่า มา 23K เฮ้ยวายถ้าดาวมาอีกนี่เฮนะจริง เฮมันบอกมา อึ๊บ โอ้โหดาวเว้ย ดาวก็ฟอดาวก็ฟอ มับเรียบร้อยดาวคู่ <laughs> ไม้แรกแตกเลยได้ไหมแตกเลยได้ไหม มา โอ้ยมันน่าจะแบบ มีวายหล่นมาให้ชื่นชมหน่อยนะเว้ย6 free spin 5 free spin โอ้โหดาเอ้ยมึงเอ้ยยังไม่โผล่เลย โหยตายแล้วไอ้ตูด โอ้โหอย่างนี้มึง เรียบร้อยผม โอ้ย เกลือชิบโหงเลยดูดิ น่าเกลียดว่ะ240แน่ๆเลยอ่ะ โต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  มา บ้าไปแล้ว โอ้โหวายคุณนะ <laughs> ไอ้ตูด ท่านผู้ชมเดี๋ยวแถวกลางมาเฮเว้ย จะมาหรือเปล่าวะ เอาละผู้ชมเดี๋ยวของแพงมาเฮผมไม่เฮ้ย มาเว้ยมาเว้ย โอ้โหมันน่าเสริมชิบโหงเลยวาย ตรงไหนก็ได้ ชมดูที่ขาดทุนเหลือโทษนะเนี่ย มาต้องดาวแล้ว เฮ้ยเหลืองๆมาแตกนะเนี่ยผู้ชม ไม่มาว่ะ แต่ก็ได้อยู่ทีนึง เมกาวินครับเพราะมันมีวายคูณ5ไง เฮ้ยขอได้ไหมอะ โอ้โหดาวจ๋า โอ้โหสิ้นชีพแล้วกู ไม่มาว่ะ เมกาวินไหม โอ้ยเสียดายผู้ชมเสียดายมากๆ แม่งเอ้ย มา จัดต่อไป มาเลยมาเลยไม้สามแล้ว มาเลยมาเลยนั่นแหละ เอาดาวมาดิดาวมาดิ ผู้ชมนะวายหล่นงามๆดาวมาดาวมานี่เฮได้ เรียบร้อยโอ้โหเอ้ยถ้าดาวมานี่ผู้ชม ไม่อยากจะพูด เฮ้ย มันทำท่าเรียบร้อยดาวมา โอเค เอาแล้วผู้ชมเอาแล้วเอาแล้ว ขอเน่งๆทีเถอะ โอ้โหขอวายเน่งๆวายแถวสองต้องมาก่อนนะผู้ชมอีกหนึ่ง อำเภอมาแล้ว มันแบบ มันยังไม่ แจ่มเต็มที่เว้ยเฮ้ย อึ๊บมันไม่เสริมมันไม่เสริมวาย เฮ้ย เท่านั้นแหละ เริ่มดีขึ้นเริ่มดีขึ้น ดีขึ้นครับผม เอาชมแล้วผมขอ อำเภอมาหนึ่งๆให้ผมเถอะ โอ้โหได้ไหมเนี่ย ช้ำเหลือเกิน โอ้โหเย็ดเป็ดเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห 22K ยังขาดทุนอยู่เลยอ่ะ ถึง28เลยเย็ดเป็ดมา โอ้โหมาขนาดนี้มึงยังไม่แตก เอ้ย หายเงียบดิหายเงียบดิ โอ้ยหายเงียบดิหายเงียบดิไอตูด ความเกลือมันเกิดขึ้นแล้วตะกี้ไม่แตกนี่มีโอกาสไม่แตกนะผู้ชม มา เฮ้ยดาวมานี่ไหมอ่ะ ขอดาวอย่างเดียวไม่มีดาวก็จบตรงนี้แหละ จบตรงนี้แหละจบตรงนี้แหละจบตรงนี้แหละจบตรงนี้ไหมไม่มา มายังไม่จบยังไม่จบ เฮ้บ โอ้โหไอตูดเอ้ยมึง ที่สุดท้ายดาวมาวายไม่โผล่ ไอเย็ดแค่ เฮ้ย 1,700 ผู้ชมวัดใจไปนะ ได้เสียรู้ผลมา36ไปเลย ยาวแล้ว มัวไปซื้อด็อกแดกด็อกแดกไม่ได้ผู้ชมการเล่นมีเสียทุกเว็บทุกค่ายไปนะครับผู้ชมนะไม่แนะนำไม่ทำตามนะครับ ผมวัดใจเลย มาเร็วดีมาเร็วดีมาเร็วดี โอ้ยมาอย่างนี้ไม่ได้เรื่อง โอ้โหวายคูณ5หล่น ไองานนี้มี เกลือชิบผงแล้วถึงเวลาดะน่ะถึงเวลาที่ว่าจะหน้าแตกมันก็ไม่แตกมันจะไปสู้อะไรไหวคุณผู้ชมนะ หัวท้ายเลยมึงมา กลางหล่นดิ เออ บรรทุกเข้าไป ดาว มันมีดาวได้ไงอะ โหตายแล้วผู้ชม งวดสุดท้ายอีกแล้ว ดาวโอ้ยโอ้ย พูดว่าสิ้นชีพแล้วจริง มา4 free spin ผู้ชม4 free spin ดาวายหล่น2ตัวนะเฮ้ มา1แล้วมึงผ่านไปแต่ก็ได้ไหน มา โอ้โหไม่มีวายมาช่วยไม่ไหนหรอกไม่เมกาวินหรอก จบ โอ้โหเกลือชิบหงเลยอามชมสุดดอกนะได้เสียว่ากัน การเล่นมีได้มีเสียอยู่แล้ว มึงมา มันยาวมันยาว ไหวไปโกเดี๋ยวแก้แค้นใหม่ เอ้ย ฝากท่านผู้ชมแก้แค้นแทนได้ไหมเนี่ย <laughs> ไอ้ตูดโอ้ยเกลือชิบหง เฮ้ยถ้ามึงได้มี36ไม่มาไม่ ทำเกิน36นะผมซื้อต่ออีกรอบนึง ซื้อต่ออีกรอบจม เอาดีมีไว้ 10K พอเก็บไปสู้กับมัน เย็ดเคมึงมามึงมา ไป โอ้ยเกลือจริงๆ เกลือจริงๆเกลือกระทกลก ดาวนี่มาจริงๆ พอดาวมาปุ๊บวายไม่เสริมก็ จบอีกอะ โดนแล้วผู้ชม ความเกลือไม่เคยปราณีใครแล้ว ผมโดน โอ้ยสลบดง โอเคยอม เดี๋ยวจะมาล้างแค้นมันใหม่นะสำหรับ 22 win นะ ไหวเว็บโกลูกรักไม่รักละใครเข้าชมคลิปนี้ก็เหมือนเดิมชมนะการเล่นมีได้มีเสียนะทุกเว็บทุกค่ายไปชมนะแล้วแต่ว่าจะเลือกเว็บไหนนะผู้ชมสำหรับคลิปนี้ผมก็จบพอเลยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะแก้แค้นมันสวัสดีครับ